ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกผมจะมาอัดกับคุณโอน โอน โอนอะไร
เอ คนมา เจ อาร์ ครับ
โอเคครับ ในที่สุดคุณโอนก็ได้ออกรายการสักที วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน
โอ้ เอ่อ มาขุดดันเจียน หาแร่
ไปกันเลยครับ นำทางไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งกระตุกกระตุก เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเออ
เอา โอ้ยอ่ะตันขุดต่อ
หัวติด ตันก็ขุดสินะ ไม่ก็ขุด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  ขุดไปไหนวะ
โอ้ย ตัน โอ้เจอเหล็ก
ตันไหม
ผมเจอเหล็ก
เกียน ไปเลยครับ ไปต่อครับขุด
ไอไอกีไอกีตาร์มันเอาเหล็ก เราไปอ่ะ
โอ้รอไปรอใส่กล่องแล้ว เพื่อความปลอดภัยปิดไฟล์ปิดบินดีกว่า
อ๋อ
ปิดบินแล้วนะ ไม่อยากบิน กระตุก
เออ ทับอะไรนะ ปิดบินไงวะ
ไฟล์ทับไฟล์เหมือนเดิม
ทับ F L Y โอเค อ่า ทีนี้บินไม่ได้ละ
โคตรครับ อือหือ
ถ้าตกลาวานี่ก็ซวยไป
โอ้จะโอ้โห อะไรเนี่ย
อ่ะ เจอเหล็กอีกแล้ว
เออ โอนลงมาดิ เจอเหมืองว่ะ
เจอเหมืองแล้วอ่ะ
ครับ โอเค เพื่อความ
อ่ะ
เพื่อความสะดวกสบายครับ ใช้มอดครับ ในการ add add world ครับ เขียนว่า my สาม
เราลงไปด้านล่างเลยไหมเนี่ย ด้านล่างเนี่ย
ไหนวะ
โป๊ะอืม
ห้อง
อ
โอ้ยเฮียเจ็บด้วยเหรอ
ื ม
โอ้โห
อืม
แล้วแม่งก็กลับมาทางเดิม
เออ ใช่
ไปทางใหม่ครับ ไม่กลับทางเดิมครับ ชาวล็อกไปทางมืดๆเท่านั้น ไอ้ยาเหล็ก ตัดหน้าเหล็กได้ไงวะไอโอน
ฮะ
เงียบกูคุยไปละ
แต่หน้าเลย อ้าวเฮ้ย ตากูบอดแล้วนะ ตาตาตูถั่ว ตาตาตูถั่ว อ่ะ มึงก็ผ่านเหล็กไป เยอะกว่ามึงอีก
กูกำลัง กูกำลังขุด ไหนว่าเหล็ก
โจ๊ะ
อือหือแม่งผ่านเหล็กได้ไงวะ
อะโจ๊ะ อะโจ๊ะ อะโจ๊ะอ่ะเก็บ
วันนี้เป็นไรวะกระตุกชิบหายเลย ไอ้เหี้ย
ขนาดตก ขนาดตกปลายังกระตุกเลยอะดึงยังกระตุกเลยอะ
นี่แหละวะ ข้างหน้านั้นอะไรวะ ชาวล็อกกระโดดไม่ถึงนั่นไงกูกะไว้แล้ว
เอานะกูว่าละ
เฮ้ยลงล่างดีกว่า ชาวล็อกลงล่างครับ ชาวล็อกลงล่าง
โอ้ไปด้านขวาวะ
มีสองทาง
ลงทาง เดี๋ยวไปทางขวาเอง
โอ้โห ไอ้นี่มันอะไรวะ ถอยครับ ถอย
ขนลุกเลยมึง ขนกูลุกทันทีเลย
เออ ไอ้นี่มันอะไรวะ จะไปทางไหนครับ จะทางนี้ดีกว่า
อือหือ
นี่มันอะไรวะ ขุดนะครับ
ที่ขุดจะพังแล้วเนี่ย
ครับสิ ไอโอนอยู่ไหน ไปไหน
อยู่ด้านล่างเนี่ย
โอ้โห ด้านล่างแม่งไปทางนู้น ไปทางนู้นทำไมไอโอน
อ่าเจอเหล็กอีกแล้ว
โอ้โหแม่งไปทางใหม่ โอ้โหแม่งเปิด เพลง ไอโอนมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย เอาวะ
โป๊ะจุดทอสจุดทอส
ไอโอนเดินผ่านเลยอ่ะ
ไปอ้าว เจอเหล็กจุดที่สอง
เจอเหล็กจุดที่สามกู อัดแค่สิบนาทีพอไหมเนี่ย
เออพอพอน่าจะพออยู่
โอ้ยเหี้ยขุดไปมั่วๆมันเจอได้ปะ อันเดอันเดแม่งต้องบอกว่าทำไมกูไม่ได้ลง
ไอ้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมาบ่น
บ่นในบ่นใน YouTube ไอบีไม่ชวนกูวะ
อ๋อ ไอ้บุยไม่ชวนกูเล่นเลยอ่ะ
เออไอโอนหายวะ เออเจอละเจอละ
นี่นี่ ทางตันนะครับพี่ไปอีกทางนึง
เอางั้นก็ถอยสิครับ เฮ้ยเราเจออีกเราเจออีกทางนึงเว้ยตามมา ไอโอนเดินตัดหน้าเหล็กอ่ะ อือหือโคตรเหี้ยเลย ขุดดิครับ
อันเดียวสองอัน
สองอันเว้ยสองอันเตี่ยสามอันสี่อัน
สามอัน สี่อัน
ห้าอัน หกอัน
โอ้ เจอยี่สิบแปดอันแล้วอ่ะได้ยี่สิบแปดอันแล้วอ่ะ
เราสี่สิบก้อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก
ไอ้ไฟเว
เฮ้ยทางนี้ไอโอน
ซ้ายขวา
อืมทางนี้ มืดมืดเนี่ย
มีทอสมีทอสหกสิบหกสิบกว่าอันอะหกสิบสี่หกสิบห้าอัน
ไอโอนมึงเดินปักไป โอ้โห
ซ้ายขวา
ขวาครับ
ขวาเอารูที่ใหญ่ก่อน
อืมโอ้โหรูใหญ่แต่มันขึ้นไปทำเผือกเลยวะ
โอ้เจอเหล็กคนแรกเอา
ปาก เจอกระตุกกระตุก
ปั๊บปั๊บหมดแล้ว
ปากเจอเหล็ก โหดเออกี่ก้อนวะ ไอ้ยะเก้าที่เก้าที่เก้าขุด
หลุมใหญ่ชิบหายเลย ดันเจียนใหญ่
ไอโอนมึงอย่าทิ้งกูกูหลอน
อี
อยู่ไหนวะ
โอ้เจอเหล็กเจอเหล็ก
ขึ้นไปไม่บอกวาจา ขึ้นไปแบบไม่บอกวาจา ไอ้ยะเดี๋ยว part part น่าจะเจอกับคุณกีตาร์นะครับ แป๊บทอดหมดไอโอน
กำลัง กำลังจะถ่ายอ้าวไปเรียนก่อน
กำลังจะถ่ายกีตาร์บอกไปเรียนบอลนะครับ
อ่าชิบหาย
ครับทอดก่อน
เอาเจอเหล็กอ้าว ของอะไรวะ
โพ
ไม่ใช่นี้
โพโอ้โห ทอดแม่งมาปะเลย
โป๊ะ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 
ไปกันเลยเอาเฮียตัน อ๋อแม่งจะเอาเหล็กข้างบน กูขึ้นดีกว่า ใส่ โคตรโคตรโคตร
You I go on
โคตร อันดอยมันไม่มาสักทีอะ
โอ้
โอนโอนตอนนี้โอนคุยกับใครอยู่ในไหนเนี่ย
ไม่ได้คุย คุยกับบีมคนเดียวอ่ะ
โอเคทางนี้ตามมาเจออีกด่านหนึ่ง ไอ้ยะจะไปไงวะเพื่อความเทพไฟ บินไปแม่งไอ้เหี้ยบินไม่ถึง เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเฮ้ยทางออกเจอทางออกโอยโอน
ขุดเหล็กก่อนนะพี่
เออคนเหล็กไปกูหาไปทางสู่แสงสว่าง
ไปไหน
ไปหาความแสงสว่าง
พับไฟล์แล้ว
โอ้โหใกล้ๆบ้านกูเลย อือหือไม่ไม่ต้องมาครับโอนไม่ต้องมา
ไหน
ไม่ต้องมาบอกว่าไม่ต้องมาแต่ขุดเหล็กก่อน
ขุดอ่ะขุดเหล็กก่อน
ไอ้เหี้ยขุดก่อน
เอาเอาเอามึงเอาไปเลย
กูเย็บโดไปละ ปาไปเผาเผาเหล็กกันไหม
ไปทำโฮม
แป๊บเอาโคก่อนโคไม่มีจะเผาละแม่งเอาครับทอดไปขี้หมด
เผาเหล็กเผาเหล็ก สักห้าอันอีกเจ็ดอันไปเผาทอง เกอ
ครับโฮมกันเลยนะครับอือหือ แม่ง โอเคมาถึงกับบ้านนะครับ มา ไหนเหล็กที่เราเผาเหล็กอะ อ๋ออันนี้ใส่เข้าไป แม่งเต็มใส่นี้อีก ไปไหนแล้ววะเฮ้ยวางกล่องตรงนี้ทำเผือกเลยวะ
วางไม่ได้เหรอ
วางได้ เฮ้ยอะพอแล้วไม่ต้องวางอะไรแล้ว
เอา
ครับไม้เป็นแปรรูปเหรอ
เออเป็นแฟนรูป มีใครบ้างนะ เดี๋ยววางป่ะ
กีตาร์
ฮะ เฮ้ย
ถุยทุบออกเลย
เดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยวให้กีตาร์มาทำเดี๋ยวให้กีตาร์มาทำ
พิมพ์ โอเค เดี๋ยวให้กีตาร์มาทำแล้วก็เอาวางก่อน
ส่วนพวกเราก็เอาไม้ครับครับ
เดี๋ยวเอาของไปทิ้งก่อนดีกว่า
เอ้ยโอนโอนทิ้งตรงนี้ได้ทิ้งตรงนี้ เดี๋ยวโอน ไปไหนอยู่นี่ไปตรงนี้นี่
เดี๋ยว มาทิ้งตรงไหน
ปิดประตูไปเลย
ประตูเหรอ
นี่เว้ย
เปิดนะ
นี่เว้ยนี่ ปิด ประตูบ้านอะปิด ไปปิดก็ได้เว้ย โอเคเนี่ยทิ้งตรงเนี้ยเออ
ทิ้งใช่ไหมทิ้งตรงนี้ สติ๊กทิ้งไป
นี่ก็ทิ้งไปครับ ส่วนไม้นี่ก็ทิ้ง นี่มันทิ้งไป นี่ไม่เอา นี่ไม่เอา
งำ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 อร่อย ตกปลาเหรอ
ไปตบดิ โอเคนะครับ
เอ๊ะตึก
ไอ้นี่มันก็ใส่ผิดที่
หวังว่าคงไม่กระตุกนะ
บี เอ็ม สาม ไอ้ตุยแม่งเขียนชื่อกูผิด ไม้ใส่นี่พอไอ้เอ้ยไม่มีชื่อกู สิบนาทีแล้วงั้นพวกผมขอไม่ลาละ โอเค โอเคครับตะกี้เกิดการเกิดการผิดพลาดทางเทคนิค งั้นพวกผมขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ เจัอกันคลิปหน้านะครับ
บ